สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว ตั้งขึ้นปุ๊บ เบิดแบตปั๊บ โลดมือถือก็ได้ กินข้าวแล้วแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยคนละถ้วยแล้วเสร็จแล้ว ซักผ้าของพี่น้อง ฝนก็ตกนี่ๆ ยะๆ อยู่ ข้อยสิมาเว้าอันพวกคอมเมนต์ คอมเมนต์เว้าพื้นอัน FC มา เว้าพื้นอัน อิหยังเกาะ ว่า FC อัน ไปถ่ายคลิปอยู่ในช่องอันทางพุ้นแหละ ว่าเขาบ่เบลอหน้า ข้อยก็บ่ฮู้นำเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ ผู้ใดเฮ็ดกับผู้ละ ไปว่าผู้นั้นแหละ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน มนต์เนี่ย ถ้าว่าเซฟ ถ้าว่าบ่ให้ถ่ายก็คือบ่ถ่ายไปเลยมนต์ เออ คำว่าเซฟก็คือเซฟกันเนาะพี่น้อง ก็บ่ถ่ายมั่วซั่วแหละ ถ่ายแต่เฮาแล้วก็พอละ เราไปดันมนต์ยังบ่ได้เห็นคลิปเลยพี่น้องเอ้ย เออ แต่ว่าพื้นซุ่มที่มันเอาไปด่าจะแม่นมันซั่ว ซั่วคัก เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้ก็ไปด่าเขาพี่น้อง ด่าย้อนว่ามันเล่นในครอบครัวหมู่ข่อยนี่ มันก็เกินไป เออ มันบ่แยกแยะ ด่าแม้แต่คนประเทศเดียวกัน ด่าแม้แต่คนไทยนำกัน เออ ถ้าเขาเฮ็ดใส่โตแบบแนวมันบ่ดีก็พอสิด่าเขาอยู่ เขาก็มาเล่นมาหัว เขาไปด่าเขา ก็คนมันซั่วเนาะพี่น้อง เจ้าสิเว้าแนวใด เออ อ้าว มันคือมืดแท้วะ เปิดไฟนี่ดู
มันก็มีไฟทางตรงนั้นนี่
ไฟข้างหลังเจ้าแหละ เจ้าบ่เปิดไฟข้างหลังเจ้านะ
ใช่ ยังเปิด
เบิ่งดูมันสิแจ้งบ่ ลองเปิดเบิ่งดู เออ แจ้งได้ส่ำนั้นเนาะ
แจ้งอยู่บ่
เออ ไคอยู่
แต่เจ้าเปิดหลอดตุ่มขาข้างหลังเจ้านะ
บ่ พอแล้ว ข้อยแสบตา แมงไหม้ ฝนแฮงตกอยู่ ปั่นผ้าอยู่ได้นี่ค่ะ ตากผ้าในเฮือนเอาพี่น้องเอ้ย เปิดพัดลมใส่ หน้าฝนนี่บ่ได้ได้ มันชื้น มันเหม็น แล้วก็ข้อยก็สิมาตอบ FC เพิ่นบอกว่าถ้าข้อยเครียดหลายก็หางานเฮ็ด หางานทำ จักคือสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง คันมันเฮ็ดได้คือซุมเจ้าบอกข้อย ข้อยแฮงสิเฮ็ด ข้อยแฮงบ่อยากอยู่ซื่อๆ เออ จักสิเฮ็ดอีหยัง เออ ถ้าว่าบ่าวเพชรแล้วอายุก็มากเกินไปแล้ว คน 40 กว่าปีแล้ว คุมื้อนี้เขาก็เอาแต่เด็กน้อย เออ นอกจากสิไปเฮ็ดงานใช้แรงงาน ถ้าใช้อาวุธแล้วคือสิบ่ได้แล้วบ่าวเพชรนะ มันเกินแล้ว เออ นอกจากไปอันสมัครคนขับรถบ่ หรือบ่ไปนั่ง รปภ. บ่ แบบนี้อาจสิได้อยู่ คนเฮานะ ทำมัน คนอื่นเขาทำยูทูบ เพิ่นเว้าดอก ก็บ่ว่ากันดอกพี่น้องเอ้ย เว้าได้ อันเรื่องอันนี้ค่ะ คนอื่นเขาทำยูทูบส่วนมากเขาก็ทำเป็นอาชีพเสริม เขาไม่เอาเป็นอาชีพหลักหรอก ว่าซั่น ชุมข่อยมัน ถ้าสิเว้าล่ะ บ่าวเพชรลาวก็เฮ็ดเป็นอาชีพหลักเนาะ คนเฮามันต้องศรัทธาในหน้าที่การงานตัวเอง ส่วนรายได้ได้หรือบ่ได้ส่ำใดเฮาก็บ่ฮู้ดอก เฮามีหน้าที่เฮ็ด เฮ็ดไป อยู่บ่ได้มันหนักสิเซาเองดอกคนเฮานะ มันบ่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาบอกดอก มันใหญ่ๆ กันแล้ว ไผก็อยากมีรายได้หลายๆ ทางเบิดแหละ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง คนเฮามัน คือข่อยกับบ่าวเพชรนี่ จักสิหาผู้ใดมาสนับสนุนว่าซั่นซะ เฮาก็บ่ไปหาคน คนก็บ่มาหาเฮาอยู่แล้ว เฮาก็อยู่มาแบบนี้แต่ใดแต่ไรแล้ว แต่กี้แฮงคักละ อยู่บ่อกุ้งแฮงบ่ได้มีรายได้เลยเด้ เอาตรงๆ เลย อาทิตย์ละ 500 อยู่บ่อกุ้งนะ เลี้ยงกุ้งแต่กี้นะ อาทิตย์ละ 500 นะ ก็บ่ฮู้คือกันว่าอยู่มาได้ปัจจุบันนี้ได้แนวใด เลี้ยงกุ้งได้ก็จั่งได้ แฮงเสี่ยง เลี้ยงกุ้งนะ เวลาเลี้ยงกุ้งได้ก็จับอยู่ 10,000 6,000 7,000 บ่อหนึ่ง กุ้งตายก็บ่ได้ซ้ำ ถ้าเลี้ยงบ่ได้ก็คือได้เท่า 500 นั่นแหละ เฮาก็ยังอยู่ได้เด้ซะพี่น้อง บัดนี้เฮาเฮ็ดยูทูบเฮา มันก็อาจจะได้หลายกว่าคือสมัยแต่กี้เฮาหาก็แม่นอยู่ แต่บางคนผู้เขาเฮ็ดนะ เขาเห็นเงินยูทูบหรือเงินเฟซบุ๊กแบบนี้ เขาดีใจแท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย คือข่อยนะมันชินแล้ว มันเป็นของตายแล้วว่าซั่นซะ แนวใดเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้อยู่แล้ว ชัวร์ 100% อยู่แล้ว มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด สิบ่ได้นะ มันได้ชัวร์อยู่แล้วในตรงนี้ว่าซั่นซะ ยูทูบบางเทื่อมันก็คือคนว่าแหละ ยูทูบไม่ตรงเป้ามันก็แล้วแต่เดือน บางเดือนมันก็ตรงเป้า บางเดือนมันก็บ่ตรงเป้า มันก็มีขึ้นมีลงหั้นแหละ ขยันมันก็ได้ ขี้คร้านก็บ่ได้ คือกันกับคนไปเฮ็ดงานนั่น งานอีหยังก็งานรายวันหั้นแหละ มื้อใดไปก็คือเขาจ่าย มื้อใดบ่ไปเขาก็บ่จ่าย แบบนั้นแหละ การทำยูทูบมันก็เป็นงานที่เฮาศรัทธากับงานเฮา เฮาต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คือข่อยเว้าหั้นแหละ บางคนน่ะว่าสู้นะ อันเฮ็ดอิหยังเกินโต มันก็แม่นความอยู่ เกินโตอีหลี ยอมรับว่าเกินโตอยู่ เกินโตก็ย้อนอยากได้ อยากมี อยากมีคือคนอื่นเขา แต่ก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนให้ผู้ใดถึงสิเกินโตก็ได้ บ่มีก็ขายแดก ก็แค่นั้นเอง ง่ายๆ ผู้ใดสิว่า โอ้ย อีโง่ อีปึก บักปึก อีโง่ เอาตัวเองบ่รอด ก็ผู้ใดสิคิดแนวใดก็ซ่าง คนเฮามันมีขึ้นมีลง ถึงเวลาเนาะไปบ่ได้ รับบ่ได้ คือบ้านหลังนี้แหละ โอ้ย มันแพงแล้ว บัดบ่มีแล้ว รายได้บ่มีแล้ว มันมีหม่องใดขยับขยายก็ขยับขยาย มีหม่องถืกก็มี บ้านห้องแถวก็เยอะแยะ เดือนละ 1,500 2,000 ถ้าคิดอยากอยู่อะนะ เยอะแยะ แต่มันอยู่แล้วมันสะดวกไหม แค่นั้นแหละ เอาที่เราสะดวก เออ เอาที่เราสะดวก สถานที่จอดรถ ข้าวของเฮาก็ถือว่า ขนาดข้อยบ่ได้เอาของในเฮือนข้อยออกมาได้นี่ ชิ้นใหญ่ๆ นะ ข้อยเอาแต่หม้อแหกแถกระโปะกับเสื้อผ้า แค่นั้นเอง เตียงนอนสองสามเตียงข้อยก็ไว้ให้เลย ข้อยบ่ออกมาเลย คิดเบิ่งความใจข้อยนะ ข้อยยกให้เขาเลยว่าซั่นซะ นะ ข้อยบ่ได้คิดหยังว่าข้อยสิไปนั่งเสียดายอีก ข้อยยกให้เลย แค่นั้นแหละ เขาคิดเงินให้ข้อยเล็กๆ น้อยๆ ข้อยก็เอา ข้อยขี้คร้านที่จะมานั่งขนของ ไปหาใหม่ แค่นั้นแหละ บ่มีก็หาใหม่ หาบ่ได้ก็อยู่แบบนี้แหละ บ่ได้คิดสิมาแข่งขันกับผู้ใด การใช้ชีวิตข้อยกับบ่าวเพชรเด้อ ข้อยบ่มีก็คือบ่มี มีก็คือมี บ่มีเฮาก็อยู่แบบบ่มี เฮาบ่ต้องไปเดือดร้อนไผ เฮาบ่ไหวเฮาก็ปล่อย ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ตราบใดมันยังมีเงินเดือนกินอยู่ เฮาสิไปย้านหยังล่ะ เออ ถ้าเฮาบ่มีเงินเดือนกิน เฮาก็ยังว่าพอย้านเนาะพี่น้อง เออ ย้านลูกอดตาย อันนี้แต่ละมื้อแต่ละเดือนเฮาก็มีรายได้อยู่แต่ละมื้อแต่ละวัน เออ เฮาว่าสิไปย้านหยังล่ะ แม่นเฮาบ่มีของให้ผ่อนให้สบายแต่บัดนี้ ถ้าสิคิดแบบนั้นนะ เออ แต่เฮาก็ต้องสู้ สู้เบิ่ง แนวใดมันก็ยังมีแนวได้อยู่ มันก็ต้องสู้เอาหั่นแหละ รถกลางก็ได้ สู้บ่ไหวจริงๆ ก็จั่งว่ากัน มีแต่แค่นั้นแหละ สู้ ถ้าสู้เบิดวิดแล้วก็คือเป็นเงินก้อนอยู่ในหั่น เออ เข้าใจเนาะ ช่วงนี้มันก็คือกันกับกัน ข่อยกับบ่าวเพชรก็ส่ำเริ่มต้นชีวิตใหม่หั่นแหละ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ส่ำเริ่มต้นชีวิตใหม่เบิดหั่นล่ะ ผู้ใดสิว่าหยังโง่จ้า เสียดายเฮือนเสียดายซาน มันเป็นอดีตไปแล้ว อันใดที่มันบ่แม่นของเฮา มันก็คือบ่แม่นของเฮา ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอน มันมีขึ้นมีลง ผู้เขารวยๆ เขาก็กลับมาบ่มีก็มี ผู้บ่เคยรวย ถืกลอตเตอรี่นั่งอยู่ซื้อแม่ค้าตลาด ซื้อผัก ขายผัก ถืกลอตเตอรี่ 12 ล้าน 13 ล้านก็รวยก็ยังมี เห็นบ่ เออ ข้อยก็บ่ได้ไปหวังวาสนาแบบนั้นดอกพี่น้อง คนเฮาน่ะ มีแต่ลงมือเฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นแหละ มันจั่งรวย เออ หวังเลขหวังเบอร์ก็หวังไปงั้นแหละ เออ คนเฮาซื้อก็หวังถืกเนาะ สองโตสามโตลอตเตอรี่ถืกมาก็ดีใจ พอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อลูกซื้อเต้ากิน ไผถืกเลขบ่ว่า 5 บาท 10 บาทก็ดีใจเบิด เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮา หางานเฮ็ดถ้ามันคิดคือเจ้าง่าย มันง่ายคือเจ้าคิดน่ะมันก็ดีตัวคนเฮานะ เออ งานคู่มื้อก็บ่ใช่ว่าสิหาง่าย นอกจากไปหารับจ้างดำนา <laughs> มันก็คงไม่ใช่แนวของฉันละมั้งนะ เออ ฉันก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ถึงฉันสิขี้ทุกข์อยู่ ฉันก็บ่เคยแบบ สิไปอันรับจ้างดำนาดอก เพราะว่าหยังบ่เคยเฮ็ด เออ ถ้าเคยเฮ็ดก็อยากเฮ็ดอยู่หั่นแหละ รับจ้างดำนาบ่ เกี่ยวข้าวแต่น้อยๆ ว่าบ่เคยก็คือเคยอยู่ ไปเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ ไปมื้อเดียว แล้วมื้อที่สองก็บ่เอาแล้ว เฮ็ดบ่เป็น เออ ถ้าให้รับจ้างบ่ ล้างถ้วยบ่ ขายของบ่ เฮ็ดงานบ้านบ่ แบบนี้ ถนัดอยู่พี่น้อง ถ้าสิไปรับจ้างดำนาบ่ เกี่ยวข้าวบ่ เออ ไปขนฟืนบ่ เผาถ่านขายบ่ เฮ็ดบ่เป็น อันนี้ยอมรับอยู่ แค่นั้นแหละ คนเฮา ข่อยคู่มื้อนี่ข่อยปล่อยวางกับชีวิต คือปล่อยวางกับการใช้ชีวิตแล้ว ว่าซั่นซะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ผู้ใดมันดิ้นนำข่อยก็มันดิ้นมา มันด่ามาแล้วข่อยก็ด่าคืนแบบนั้นแหละ เพราะว่าชีวิตพวกมันที่มันด่าข่อยมันก็บ่ได้ดีดอก เออ ผัวเมียมันก็ล่มจมคือกัน ผัวมันก็ป่วย ลูกมันก็เจ็บไข้คือกัน เออ พ่อแม่มันก็ป่วยคือกัน อีที่มันด่าข่อยนะ ลูกมันก็บ่มีแดกคือกัน เสื้อผ้าสิใส่ก็ยังบ่มี บางโตนะ ที่มันมาด่าข่อยนะ เออ ข่อยนะยังดีได้ อย่างน้อยก็ เออ ยังได้กิน ยังมีข้าวกอกหม้ออยู่ว่าซั่นซะ ก็บ่ได้ถึงว่าอับจนจนไปนั่งขอทานข้างถนน เออ คนเฮานะ อยากเว้าส่ำนี้แหละให้ฟังซื่อๆดอก เห็นคอมเมนต์มาให้ข่อยหางานหาการ หาแนวเฮ็ด ถ้าปวดหัว ข่อยปวดหัวนะ บ่แม่นว่าหยังดอก ข่อยบ่ได้ว่าปวดหัวซีเรียสหยังมากมายดอก อีพวกอันที่ด่าข่อยนะ ข่อยชินแล้ว เออ เพราะว่าหยังฮู้บ่ ข่อยบ่ได้มานั่งเก็บกดว่า กูบ่กล้าด่านะ กูกลัวมึงไม่ดูกูนะ กูไม่กล้าด่ามึงอะ เออ ขอโทษเด้อ ขอโทษหลายๆ คือสิบ่มีวันนั้นน่ะ มาแบบใดก็ไปแบบนั้น อีใดอยากให้กูตายเนี่ย มึงก็ตายพร้อม ก็เออ ผู้ใดก็มาบอกข่อยให้ว่าไปโดดน้ำแม่น้ำโขงตายซะ ว่าซั่น กูถ่าไปพร้อมมึงนั่นแหละ เอาเสือกมัดคอมึงใส่หน้าแข้งกูนี่ คอมึงนะ เออ กูสิพามึงโดดมานี่ อยู่ไปมันก็นักโลก คนแบบสูนะ เข้าใจบ่ อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เออ ไปตากผ้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เว้าหยังหลายดอก งานก็อยากเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ ถ้ามีแนวเฮ็ด มันมีแนวเฮ็ด พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด